อยากให้เห็นตัวใหญ่ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา The Trip อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ วันนี้พวกเราจะพาไปกางเต็นท์เราวางแผนกันไว้ วันที่หนึ่งเราจะไปกางเต็นท์กันที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ แล้วก็คืนที่สองจะขึ้นทับเบิก ส่วนจะไปเป็นรีสอร์ทไหนนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แล้วก็ตะเวนหาอันไหนถูกใจก็ ปักสมอเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เขาบอกว่าทางขึ้นโหดมาก ไม่เซียนอย่ามา <laughs> เดี๋ยวเราก็รู้เซียนไม่เซียนจะอ้วกหรือไม่อ้วก เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูหินร่องกล้านะคะ เดี๋ยวเราออกออกเดินทางกันต่อเลยนะ ช่วงนี้แดดแรงละ ไปค่ะ เจอกันที่ภูหินร่องกล้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวภูทับเบิกนะคะ ก่อนที่ถ้าเลี้ยวขวาเราจะขึ้นไปหอวัดอุณหภูมิเนาะเป็นลานกางเต็นท์ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเป็นเข้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งจะเป็นที่พักของเราคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านขายผักขายของฝากนะคะ มีเยอะแยะเลย มี baby ด้วย baby carrot กินกับส้มตำ <laughs> มี radish ด้วย กินกับส้มตำเหมือนเดิม <laughs> ไม่ว่าอะไรก็ตำกินกับส้มตำหมดเลย สตรอเบอรี่ ตาย เดี๋ยวเราพาไปชมวิว อากาศข้างบนไม่ร้อนนะ <laughs> ข้างล่างอย่างร้อนมาข้างบนค่อนข้างดีเลย
คนละเรื่องเลย
ก็ละเรื่องเลย ข้อดีของที่เราเลือกมาเที่ยววันธรรมดานะคะทุกคน คนจะไม่เยอะแล้วก็ได้มุมถ่ายรูปดีด้วย <laughs>
นะครับไปดูวิวกัน
เดี๋ยวพาไปดูวิวค่ะ นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของตัวเล็กเนี่ย
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง โอ้ นี่คือวิว
ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า
ซึ่งตอนเช้าถ้าโชคดีหน่อยก็จะมีทะเลหมอกให้ดูนะคะ จุดนี้
ไปถ่ายรูปคู่ป้ายกันดีกว่า
ว้าว แดดแล้ว ว่าไม่แดดแดดแล้ว นี่ เอ้านี่ยังหลุดลูก นี่นี่นี่ นี่นี่คือ มาถ่ายรูปกันชิ จุดชมวิว นี่นะคะทุกคนรู้สึกว่าตื่นเต้นนิดนึงเนาะถึงจะเป็นแค่ต้นเดียวดอกซากุระหรือว่าพญาเสือโคร่งนะคะก็คืออยู่ปากทางเข้าตอนเราจ่าย เข้าอุทยานเลยนะคะนี่สวยทุกคน เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะ ใครเข้ามาเที่ยวที่อุทยานภูหินร่องกล้าก็แวะถ่ายรูปได้นะทุกคน ต้นจะสูงหน่อยแต่ก็สวย ตอนนี้เราแวะถ่ายรูปแวะชมวิวอยู่ที่โรงเรียนการเมืองการทหารนะคะ แวะถ่ายรูปชมวิวได้นะแต่ว่าใบเมเปิลยังไม่แดงนะคะทุกคนน่าจะมกราเนาะตอนนี้ยังเขียว ไม่ไม่มีใบแดงแซมเลยโอเคค่ะเดินทางกันต่อเลย ค่ะตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ พาพี่หมีออกงานค่ะวันนี้พาพี่หมีบุกดงสน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ คืนนี้นอนที่นี่เดี๋ยวอีกสักครู่กันจะพาไปดูห้องน้ำแล้วก็ลานกางเต็นท์นะคะลานกางเต็นท์ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนๆเยอะมาก นี่รถเราจอดนี่ รถจอดแล้วก็ขนของ แล้วก็ปักสมอเลย ไปเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวการพาไปดูห้องน้ำนะคะไปเลย ชีห้องน้ำผู้หญิง ก็จะเป็นชักโครกนะคะ ห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้อง สามห้องแล้วก็หนึ่งห้องอาบน้ำ จะมืดๆหน่อยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้องนะคะ เป็นชักโครก แล้วก็หนึ่งห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็มีน้ำอุ่นให้อาบด้วย ส่วนฝั่งของผู้ชายก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ ของผู้ชายก็จะอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็โถฉี่ก็จะอยู่ด้านข้าง แบบนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่ล้างจานค่ะ นี่คืออ่างล้างจานนะ นี่ อ่างล้างจาน สะอาดนะคะเพื่อนๆ สะอาดมาก แล้วก็นี่คือจุดทิ้งขยะ จะมีจุดทิ้งขยะอยู่ตรงนี้นะคะ แยกตามที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูลานกลางเต็นท์นะคะ โอเค สำหรับลานกลางเต็นท์ อ่ะ ฝั่งขวามือ ขวามือของการฝั่งนี้นะคะ จะเป็นเต็นท์ของอุทยานทั้งหมดเลย นี่ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือ ตัวนี้จะเป็นลานที่พวกเรากางนะคะ นี่ก็จะเป็นลานกว้างไปหมดเลยนะทุกคน วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ แต่ว่าก็ไม่หนาแน่นเนาะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา นี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะ ร่มรื่นนะคะ เย็นสบาย อากาศก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ นี่ ลมนิ่งๆ จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือเลือกได้เลยนะ ชอบแบบไหนได้เลย ส่วนบ้านเราก็ปักสมออยู่นู่น เดี๋ยวพาไปดู นี่ กว้างข้างบนก็เป็นลานสวนเป็นต้นสนนะสูง ไม่มีแดดนะ แดดไม่ถึง เป็นชั้นเป็นชั้นเลือกตามสบายเลย ชอบตรงไหนเลือกเลยจ้า เยอะนะคะทุกคนกว้าง นี่ เรียบร้อยลานกางเต็นท์ เต็นท์สวยๆ สวยๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันกับอาหารเย็นนะคะ ตอนเย็น วันนี้มีเมนูสดร้อนๆ เมนูง่ายๆค่ะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นค่ะ ทุกคน เรามาเตรียมอาหารเย็นกันค่ะ วันนี้เราจะย่างหมึก ได้หมึกกระดองมาสองตัว อันนี้การผสมน้ำหมักหมึกนะคะ ก็มีซีอิ๊วดำนะ มีซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปด้วย ส่วนปลาหมึกการก็บ้าง การล้างแล้วก็ฟิตมาจากบ้านแล้วนะคะ นี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง นี่แล้วมันจะมีสีสันให้เราไหมเนี่ย อยากให้เห็นตัวใหญ่มาก ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ นี่ เราหมักเสร็จแล้ว เพิ่มสีสันให้หมึก ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อน เดี๋ยวมาเจอกันตอนย่างค่ะทุกคน ต่อไปเราเสียบกุ้ง เสียบกุ้งรอเลย ได้กุ้งมาครึ่งโลค่ะ ตัวใหญ่มาก ว้าว เราเสียบทั้งไหนวะ เสียบทั้งหัวดีกว่า นี่ ทรัง กุ้งย่าง อะ โอ้ย กุ้งเสียบ นี่ กุ้งย่าง ย่างกุ้ง เราได้กุ้งมาครึ่งโล ได้มาเจ็ดตัวทุกคน วันนี้ย่างสาม แล้วก็หมึกกระดองสอง <laughs> อีกสี่ตัวไว้พรุ่งนี้ที่ทับเบิกเรามาหั่นเนื้อเตรียมทำอาหารเย็นกัน วันนี้ทำจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนเนื้อ <laughs> อย่าหั่นเนื้อกันนะคะ อากาศหนาว อากาศค่อนข้างเย็น สิบเก้า ไม่รู้เห็นไหม มืดตึ๊บ สิบเก้า องศา อันนี้เราสั่งสำเร็จมาแล้วนะคะ สั่งสำเร็จเป็นชุดมา เราก็มาซื้อเนื้อเพิ่มอากาศเย็นๆ ได้สดอะไรร้อนๆ โอเค นี่ได้แล้ว เนื้อเราเรียบร้อยนะจ๊ะ ต่อไปจัดผักกัน นี่ สั่งเป็นชุดสำเร็จมาเลย สีสันจัดจ้านมาก นี่คือน้ำจิ้ม เทใส่เลยสีสัน ว้าว น้ำจิ้มโอเค แล้วก็วุ้นเส้นใส่ไปเลย เรียบร้อย ชุดผัก ต่อด้วยเราจะตั้งเตา ตั้งเตา ตั้งเตา นี่ชิ้นหม้อใหญ่เลยนะจ๊ะ เอากระทะมาเป็นหม้อ หมุนหมุนหมุน ประกอบ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่คือน้ำซุปของเรา ใส่ไปเลย ปิดไปก่อนเดี๋ยวเราพาไปย่างซีฟู้ดกันค่ะ ใส่ไปเลย สามตัวพอ นี่ จะสุกให้เราไหม ว้าว โอเค เดี๋ยวรอซีฟู้ดสุก เดี๋ยวเรามาทานข้าวเย็นพร้อมกันนะคะ ตัวใหญ่มาก
A few moments later.
นี่ซีฟู้ดเราสุกแล้ว ดูน่ากินไหม ว้าว ได้แล้วได้แล้ว ต่อไปน้องหมึก เดี๋ยวเราไปหั่นแล้วก็ ทานข้าวเย็นกันค่ะชัว ไปกินข้าวเย็นกัน โอเคค่ะ พบกับอาหารเย็นของพวกเราวันนี้ แจ่วเนื้อ นี่ซื้อสำเร็จมาเลยนะคะทุกคน อากาศเย็นๆกับแจ่วเนื้อฮ้อนๆ แล้วก็กุ้งย่างกับซีฟู้ด ซี <laughs> กับปลาหมึกย่าง
กุ้งย่างกับปลาหมึก น้ำมะตูมเย็นๆครับ
น้ำมะตูมเย็นๆกับอากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆเรามาสดกันร้อนๆนะคะ มาค่ะทุกคนทานข้าวเย็นกันนะคะ
สิบเก้าองศาครับ
สิบเก้าองศาค่ะ
แต่รู้สึกว่ามัน
มันเย็นนะ
อืมมันเย็นกว่าสิบเก้านะ
เย็นเยือกๆเย็นเยือกๆเย็นเยือกๆนี่ ใบบักอีเลิศใส่ก่อน กินแจ่วเนื้อต้องใบบักอีเลิศ หรือว่าใบชะพู ไม่ใช่ใบบักอีเลิศไม่ได้ต้องใบคูเลิศ มาค่ะ ทานข้าว จิ้มเนื้อค่ะ ร้อนๆ อืม
เห็นทุกหัวลั่น
ครับ เดี๋ยวแบบซีฟู้ด ซีฟู้ดน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มสำเร็จรูป อืม แซ่บ
ติดใจแม่บ้าน
ปิดกาบนี่ของหนูอ่ะ หนูหนาวไหมลูก หนูจะไปแตะมันไหม น่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้ เช้าวันใหม่แล้วกับอากาศเย็นสบาย ก็ ลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะเช้านี้แต่ว่าก็ตอนนี้ก็น่าจะมาอยู่ประมาณเก้าละสิบแปด สิบเก้าองศา นอนหลับสบาย <laughs> เดี๋ยวตอนเช้าไม่ได้ทำอะไรมากนะคะก็จะเป็น กินกาแฟ แล้วก็ขนมปังปิ้ง <laughs> แล้วก็ จะเริ่มทยอยเก็บของแต่ละนิดแต่ละนิด นะอ่ะตัวเล็กดูกล้องมันอะตัวเล็ก นี่จอมป่วนประจำบ้าน จอมป่วนประจำบ้านของเรา เดี๋ยวบรรยากาศตอนเช้าก็ให้พ่อถ่ายให้ดูเนาะ อาจจะไม่ได้เจอแดดเนาะ <laughs> ลมทั้งวันหนาวทั้งวันแน่วันนี้เดี๋ยววันนี้ จะพาเดินชมวิวบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะคะวันนี้ลมแรงมาก โอ้ย โชว์เหม่งเลยเดี๋ยวการพาไป เดินไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ ตอนนี้ก่อนกลับนะคะเพื่อนๆขอเขาเรียกอะไรอะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ขอแวะทานข้าวก่อนนะคะก็คือเป็นร้านค้าร้าน
สวัสดิการ
อ่าสวัสดิการอยู่ในอุทยานมีราดแกงข้าวราดแกงนะคะตามสั่งส้มตำกาแฟมีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างเดี๋ยวรอข้าวก่อนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราพามากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ถ้าใครชอบการก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะที่ภูทับเบิกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย